เรื่องเปรตมารอรับส่วนบุญเมื่อครั้งที่พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายวัดเวฬุวันให้กับพระพุทธเจ้านั้นนะครับ บางคนน่ะอาจจะรู้แล้ว แต่ก็ยังเชื่อว่ามีอีกหลายคนเลยทีเดียวที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะถือโอกาสนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ มาเล่าถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆฟัง ซึ่งก็จะเล่าไปตามเนื้อหาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกตามสไตล์รายการเล่าแบบพุทธของทางช่องเรานะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราทั้งหลาย เมื่อได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไป เสด็จไปยังเมืองมคธ โปรดชฎิลสามพี่น้อง จากนั้นก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร ตามคำปฏิญญาที่ทรงได้ให้ไว้ เมื่อครั้งอยู่ที่ภูเขาปันทวะ ตอนนั้นน่ะก็เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองพระองค์นะครับ พระพุทธเจ้าเพิ่งออกบวชใหม่ๆ ยังไม่ได้ตรัสรู้ พระเจ้าพิมพิสารได้ทูลขอว่า หากเมื่อใดพระองค์ทรงตรัสแก่ซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ขอให้เสด็จกลับมาเทศโปรดเกล้ากระหม่อมฉันด้วยเถิด บัดนี้พระองค์ก็ได้เสด็จมาโปรดตามคำสัญญานั้นแล้ว ซึ่งการมาในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้พระเจ้าพิมพิสารและคหบดีชาวเมืองมคธ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล หลังจากนั้นพระราชาก็ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าให้มาฉันเช้าในวันพรุ่งนี้ ณ ห้วงเวลานั้นเนี่ยยังความปลาบปลื้มยินดีให้แก่เหล่าประชาชนเป็นอันมากเลยนะครับ เหมือนแสงแห่งรุ่งอรุณเนี่ยกำลังเริ่มอุทัยขึ้น ยังความมืดมิดทั้งหลายให้อันตรธานหายไปฉะนั้น พอรุ่งเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จนำหมู่สงฆ์ทั้งหลายนะบ่ายหน้าเข้าไปยังพระราชวัง ชาวบ้านชาวเมืองก็ต่างตื่นตาตื่นใจ ไม่เคยเห็นภาพที่งดงามอย่างนั้น เหลืองอลามไปหมดเต็มถนน พระอินทร์เนี่ยก็ถึงขั้นแปลงกายมาเป็นมานพน้อยเลยนะครับ มาเดินนำหน้ากล่าวชมเชยพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความสมนัตอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงฝึกพระองค์แล้ว ผู้พ้นวิเศษแล้ว ผู้มีวรรณะเพียงดังทองสิงคี พร้อมด้วยปุราณชฎิลผู้ฝึกตนแล้ว ผู้พ้นวิเศษแล้ว กำลังเสด็จบ่ายหน้าไปยังกรุงราชคฤห์ ในเวลานั้นเนี่ยสายตาทุกคู่ต่างชื่นชมยินดีในพระสงฆ์หมู่ใหญ่ อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เดินนำหน้าพร้อมด้วยมานพน้อยรูปงามนำเสด็จ บรรยากาศเช้าๆแจ่มใส แต่ทว่าในอีกมิติหนึ่งครับ ในมิติที่สายตาของคนทั่วไปเนี่ยไม่อาจจะมองเห็นได้ เหล่าบรรดาเปรตทั้งหลายครับ พากันมาห้อมล้อมตามเสด็จมากมายไม่แพ้กันเลย พากันมาเนี่ยลายล้อมเต็มไปหมด อันนี้ไม่มีใครมองเห็น พวกเปรตเหล่านี้เนี่ยเป็นใคร แล้วมาทำไมกัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พอพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ได้ถวายภัตตาหารต่างๆให้แก่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลาย จากนั้นก็ทรงได้ถวายวัดเวฬุวันให้แก่พระพุทธเจ้า เป็นอันว่าพระเจ้าพิมพิสารในเวลานั้นน่ะได้ทำบุญใหญ่ ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากนะครับ ถวายภัตตาหารแล้วก็ได้ถวายวัดแห่งแรกไว้ในพระพุทธศาสนา ให้พระพุทธองค์เนี่ยทรงประทับอยู่ ก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าพิมพิสารก็คงจะมีความปลื้มปีติยินดีสมนัตนอนหลับฝันดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ในคืนนั้นเนี่ยแทนที่พระองค์จะนอนหลับสบายฝันดี แต่กลับได้ยินเสียงโหยหวนน่าสะพรึงกลัวมาก พระองค์ก็ใจคอไม่ดีครับ ในคืนนั้นทั้งคืนเนี่ยนอนไม่หลับ เพราะเสียงนั้นน่ะมันน่ากลัวเหลือเกิน ฟังแล้วเนี่ยก็ให้ขนลุกขนชัน พอรุ่งขึ้นก็รีบบ่ายหน้าเสด็จไปหาพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็ไปกราบทูลว่า เมื่อคืนเนี่ยหม่อมฉันนอนไม่หลับเลยทั้งคืน ได้ยินเสียงโหยหวนน่ากลัวมาก ใจคอไม่ดี ฟังแล้วเนี่ยดูน่าสลดสังเวชเป็นอัปมงคลเหลือเกิน จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับข้าพระองค์บ้างหรือไม่อย่างไรหนอพระเจ้าข้า พระพุทธองค์เนี่ยก็ตรัสตอบว่า มหาบพิตรอย่ากลัวเลย ไม่มีเหตุร้ายอะไรหรอก พวกเปรตนะ พวกเปรตนี้ก็เป็นญาติแต่เก่าก่อนของพระองค์นั่นแหละ เขารอพระองค์มาเป็นกับกับ หวังว่าเมื่อพระองค์ถวายทานแก่พระพุทธเจ้าแล้ว จะอุทิศบุญให้แก่พวกตนบ้าง รอมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ผ่านมาถึงพุทธันดรหนึ่ง แต่พอมาถึงเมื่อวานนี้ พระองค์ถวายทานแล้วไม่ได้อุทิศบุญให้เขา จึงพากันเสียใจ หมดหวัง มาร้องโหยหวนคร่ำครวญให้ได้ยินน่าสยดสยองอย่างนั้น ทีนี้ก่อนที่ผมจะเล่าต่อไปนะครับ ว่าหลังจากที่พระเจ้าพิมพิสารทราบแล้วว่า เสียงที่ได้ยินนั้นน่ะ เป็นเสียงเปรตญาติของพระองค์เอง พระองค์จะทรงทำยังไงต่อไป ผมก็จะขอเล่าความเป็นมาของบรรดาเปรตเหล่านี้ให้ฟังก่อนนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไง เกี่ยวข้องเป็นญาติกันยังไงกับพระเจ้าพิมพิสาร ก็ต้องย้อนหลังกลับไปครับ นานมากๆเลย นับถอยหลังจากภัทรกัปนี้ไป เก้าสิบสอง กัป ในกัปนั้นเนี่ยมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าผุสสะบังเกิดขึ้นในโลก เรื่องมันก็มีอยู่ว่า พระผุสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยท่านเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าชัยเสน ซึ่งก็เป็นพระราชาครองนครชื่อกาสี กับพระนางสิริมาเป็นพระราชมารดา ทีนี้พระเจ้าชัยเสนน่ะหวงลูกมากครับ ลูกเป็นถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่ไม่ยอมเปิดโอกาสให้ใครได้อุปถากเลย อันนี้แปลกมาก ต่างกับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยที่พอตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ได้รับการอุปถากจากบรรดาพระราชาเศรษฐีจากแคว้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดฝ่ายกษัตริย์ก็พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าปเสนทิโกศล ถ้าเป็นฝ่ายเศรษฐีฝ่ายประชาชนก็จะมีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางวิสาขา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในสมัยนั้นเนี่ยสมัยของพระพุทธพุทธเจ้าเนี่ย ท่านประกาศพระศาสนาโดยมีพระเจ้าชัยเสนเป็นผู้อุปถัมภ์แต่เพียงผู้เดียวครับ เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นลูกของเรานี่ พระธรรมและคณะสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นของเราด้วย จึงไม่ยอมให้ใครมาดูแลเลย พระองค์คนเดียวจัดการเองเสร็จสรรพทั้งหมด ทีนี้พี่น้องสามคนเป็นพระราชโอรสเหมือนกัน ที่เป็นพี่น้องต่างแม่กันกับพระพุทธเจ้า เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็อยากจะอุปถากพระพุทธเจ้าบ้าง แหมพ่อเล่นเอาไว้คนเดียวอย่างนั้น เห็นแก่ตัวมาก จึงปรึกษากันว่าไม่ได้ละ พระพุทธเจ้าน่ะ จะทรงอุบัติขึ้นมาในโลกก็แสนยาก ธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เสด็จอุบัติขึ้นก็เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งมวล ไม่ใช่แค่ของผู้หนึ่งผู้ใด เอาอย่างนี้จึงวางแผนกัน ทำทีว่าให้เกิดความวุ่นวายขึ้นที่เขตชายแดนครับ ให้เหมือนมีเรื่องราวปั่นป่วนไม่สงบสุข พอพระเจ้าชัยเสนได้ยินว่าชายแดนเกิดความปั่นป่วนเนี่ยก็ได้มีรับสั่งให้พระราชโอรสทั้งสามไปจัดการ นี่เข้าตามแผน พอพระราชโอรสไปเนี่ยก็ทำทีว่าจัดการเสร็จสรรพเรียบร้อยดี ตอนเนี้ยชายแดนสงบสุขแล้วพระเจ้าค่ะ พอพระราชาได้ฟังก็พอใจ อืม ลูกเราเนี่ยใช้ได้ สั่งให้ไปทำอะไรเนี่ยก็ทำได้สำเร็จดังใจจริงๆ เอาอย่างนี้ เห็นแก่ความดีความชอบ เจ้าปรารถนาอะไรว่ามา บอกพ่อมาสิ เอาล่ะทีนี้เข้าตามแผน และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ พอทั้งสามได้โอกาสเนี่ยก็ทูลขอว่า คือพวกข้าพระองค์น่ะ ปรารถนาจะอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเจ้าข้า พระราชาได้ฟังเนี่ยก็ยังหวงนะครับ ไม่ให้บอกว่า โอ้อย่าเลย พวกเจ้าอย่าได้ขออย่างนี้เลย จงขออย่างอื่นเถิด พวกพระราชโอรสก็ยืนกรานนะครับ บอกว่าพวกข้าพระองค์น่ะไม่ต้องการสิ่งอื่น นอกจากการได้อุปถากพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระราชาจึงจนใจครับ บอกว่าอ่ะถ้างั้นได้ แต่ต้องมีกำหนดนะ ไม่ได้ให้ตลอด เจ้าจะอุปถากนานเท่าไหร่ พวกลูกๆก็ว่า ขอเจ็ดปีพระเจ้าค่ะ โหยเจ็ดปีน่ะ ไม่ได้ นานเกิน ไม่อนุญาต งั้นขอหกปี พระราชาก็ยังไม่อนุญาตนะครับ ลดลงมาห้าปีก็แล้ว สี่ปีก็แล้ว สามปี สองปี ไปจนถึงเจ็ดเดือน ก็ยังไม่ให้ หกเดือน ห้าเดือน สี่เดือนก็ยังไม่ให้ครับ จนกระทั่งเหลือเพียงสามเดือน พอมาถึงสามเดือนเนี่ย ทรงอนุญาต พระราชาคือห่วงมาก จากเจ็ดปีเหลือสามเดือนนะครับ คือใจดำมาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดี ถือว่าคุ้ม พระราชโอรสก็พอใจ พอได้รับอนุญาตแล้วก็ต่างคนต่างดีใจละทีนี้ได้โอกาส เป็นบุญของพวกเราแล้ว พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ต่อจากนี้ไปสามเดือน พวกข้าพระองค์ปรารถนาจะอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์เมตตารับการอุปถากในครั้งนี้ด้วยเถิด พระพุทธองค์เนี่ยก็รับนะครับ จากนั้นพระราชโอรสทั้งสามก็ได้ตระเตรียมจัดแจงให้หัตถเลขาเขียนจดหมายสั่งงาน ส่งให้พนักงานเก็บสวยของตนที่ประจำอยู่ชนบท ให้ไปเตรียมการข้าวของเสนาสนะที่พักกุฏิวิหารอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับที่จะเอามาอุปถากพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ให้พร้อม อย่าได้ให้บกพร่อง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้งสามพระโอรสก็นุ่งผ้ากาสายะ เหมือนบวชชั่วคราวนะครับ เพื่อมาอุปถากพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเลย แล้วก็ตั้งผู้เป็นไวยาวัจกร สองพันห้าร้อย คนนำเสด็จจากวังมายังชนบท ถวายวิหารให้อยู่จำพรรษาในสามเดือนนี้ ซึ่งช่วงนี้แหละครับ ก็เป็นโอกาสให้มหาชนชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสมาทำบุญทำทานกับพระพุทธเจ้ามากมายกันเลยทีเดียว การจัดการอุปถากในครั้งนี้เนี่ยท่านทำกันยังไง คือพระราชโอรสทั้งสามเนี่ยพากันอยู่เป็นอุปถากใกล้ชิดเลย โดยมอบหมายงานให้เจ้าพนักงานเก็บสวยครับทำหน้าที่จัดเครื่องอุปถากพระพุทธเจ้า คือคอยเป็นผู้ประสานงานให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันสร้างพระวิหารจัดอาหารและก็เครื่องใช้สำหรับถวายพระพุทธเจ้าตลอดพรรษา เป็นเหมือนผู้จัดการบุญ หรือว่าเป็นหัวหน้าคณะทาน ที่ทำให้การถวายทานเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง และเจ้าพนักงานเก็บสวยเนี่ยท่านก็ทำงานร่วมกับบุตรข้าบดีคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานที่รักษาเรือนคลังของพระราชโอรสเหล่านั้น เป็นหัวหน้าคลังครับ เป็นผู้จัดการทรัพย์ของพระราชโอรสทั้งสาม มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินเงินทองอาหารและก็ของถวายทั้งหมด เจ้าพนักงานเรือนคลังพร้อมภรรยานี้นะครับ ทั้งสองเนี่ยเป็นคนมีศรัทธาแรงกล้าอยู่แล้ว จึงถวายทานด้วยความเคารพและก็ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ พนักงานเก็บสวยก็เป็นหัวหน้า พาพนักงานรักษาเรือนคลังพร้อมกับผู้คนในหมู่บ้านนั้นอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเลยนะครับ ให้ดำเนินการถวายทานด้วยความเคารพ เป็นอย่างนี้ตลอดทั้งสามเดือน แต่ก็นั่นแหละครับ มากคนก็มากเรื่อง ผู้คนทั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนั้นเนี่ยทำไปทำมา ก็มีเรื่องผิดใจกันบ้าง ไม่ชอบหน้าคนนั้นคนนี้อิจฉากัน ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนหมู่มากนะครับ เวลาทำงานใหญ่ๆร่วมกันเนี่ยกับผู้คนจำนวนมาก ก็มักจะมีเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่เหตุที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็เพราะว่ามันมาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าน่ะสิครับ พอไม่พอใจกัน อ้าว พอฝ่ายตรงข้ามจัดเตรียมอาหารไว้ถวายพระ ไอ้พวกที่ไม่ชอบหน้าเนี่ยก็มาลักขโมยบ้างแหละ เก็บไปให้ลูกๆกินบ้างแหละ ถึงขั้นบางครั้งเนี่ยเกิดเรื่องเกิดราวครับ เผาโรงครัวกันก็มี เออ เป็นซะอย่างนี้ ก็จะมีอย่างนี้เรื่อยๆตลอดทั้งสามเดือน พอออกพรรษา พระราชโอรสทั้งสามเนี่ยก็ทำสักการะยิ่งใหญ่มากปิดท้าย จากนั้นก็ตามเสด็จพระพุทธเจ้ากลับไปเฝ้าพระราชา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธปรินิพพานครับ จากนั้นพระราชาและพระราชโอรสทั้งสาม นายพนักงานเก็บสวยในชนบทและเจ้าพนักงานรักษาเรือนคลังนั้นกับผู้คนชาวบ้านเนี่ยผู้ได้ตั้งใจถวายทานอย่างดีไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรเนี่ย ตายแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ ส่วนพวกที่มีเรื่องมีราวอิจฉาริษยากันทำร้ายข้าวของไปลักไปขโมยไปเผาโรงครัวพวกนี้เนี่ย พวกนี้แหละครับ ตายไปเนี่ยก็ไปเกิดในนรก ยาวนานมากพวกที่ไปสวรรค์เนี่ยก็ไปยาวนานมากคือตายจากสวรรค์ก็ไปเกิดบนสวรรค์อีกวนเวียนอยู่แต่ในสวรรค์ไม่ได้ลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี้เลย ส่วนพวกที่ลงนรกครับก็เหมือนกันตายจากนรกก็ไปเกิดในนรกอีกซ้ำๆเป็นเวลายาวนานมากยาวนานจนกระทั่งผ่านไปตั้งเก้าสิบสองกัปครับ มาจนถึงกัปปัจจุบัน ในภัทรกัปนี้ สมัยพระกัสสปะพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ที่สามของภัทรกัปนี้นะครับ พวกที่ไปเกิดในนรกน่ะกรรมก็เริ่มเบาบางลงตายจากนรกแล้วเนี่ยก็มาเกิดเป็นเปรตครับ พอมาเป็นเปรตในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพอดีชาวบ้านชาวเมืองก็รู้จักการให้ทานรักษาศีลรู้จักการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เวลาทำบุญเนี่ยก็มีการกล่าวอุทิศว่า ขอทานนี้จงสำเร็จแก่พวกญาติของเราด้วยเถิด เปรตที่เป็นญาติของคนเหล่านั้นเนี่ยก็ได้สมบัติพ้นทุกข์พ้นภัยกันไปตามๆกันส่วนพวกเปรตเหล่านั้นครับที่เพิ่งมาจากนรกนะเห็นพวกเปรตเหล่าอื่นเนี่ยพากันพ้นทุกข์พ้นโทษได้ข้าวปลาอาหารกันอิ่มหนำเนี่ยจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำอย่างไรหนอพวกข้าพระองค์เนี่ยจะพ้นทุกข์พ้นโทษได้สมบัติอย่างนั้นบ้างพระเจ้าข้า พระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ตรัสว่า บัดนี้พวกท่านยังไม่ได้ดอกต้องรอก่อน ในอนาคตข้างหน้าโน้นเนี่ยจักมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม ในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น จักมีพระราชานามว่าพิมพิสาร ในเก้าสิบสองกัปก่อนนี้ ท้าวเธอได้เป็นญาติของพวกท่าน ท้าวเธอจักได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าแล้วอุทิศส่วนบุญแก่พวกท่าน ในตอนนั้นแหละพวกท่านจึงจักได้ พวกเปรตเหล่านั้นนะครับพอได้ฟังเนี่ย ก็เหมือนราวกับว่าจะพ้นทุกข์ในวันพรุ่งนี้เลยทีเดียว พระดำรัสนี้เนี่ยฝังใจพวกเปรตนั้นมานับแต่นั้นมา รอมาเรื่อยครับรอด้วยความหวัง จนเวลาเนี่ยล่วงผ่านไปได้หนึ่งพุทธันดร กระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเสด็จมายังราชคฤห์นคร และนี่แหละครับเป็นที่มาเพื่อนๆจำตอนต้นเรื่องได้ไหมครับว่าระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสด็จมายังพระราชวังของพระเจ้าพิมพิสารไปจนถึงตอนที่ทรงรับทานนั้นน่ะ อยู่ในสายตาของพวกเปรตตลอดเปรตพวกนี้แหละครับรอด้วยความหวังรู้ว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมาเกิดแล้ว พระเจ้าพิมพิสารในครั้งนั้นเนี่ยก็คืออดีตเจ้าพนักงานเก็บสวยในชาตินั้นนั่นเองแหละครับ เป็นญาติยังไงกับเปรตก็พนักงานเก็บสวยนั้นน่ะท่านก็เป็นคนชนบท พวกที่ทำทานกับท่านรวมถึงคนที่ลักขโมยทานนั้นน่ะที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนน่ะก็เป็นชาวชนบททั้งนั้นล้วนเกี่ยวข้องกันเป็นวงศาคณาญาติกันทั้งสิ้น พวกเปรตเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ดีใจครับบัดนี้แล้วสินะเราจะพ้นทุกข์ก็ต่างมามุงนั่งรอกันด้วยความหวัง แต่ว่าเมื่อครั้งพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ได้อุทิศให้ใครผู้ใดเลยนะครับท่านมัวแต่คิดว่าเราจะให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยประทับที่ไหนตรงไหนดีจะสร้างวัดที่ไหนอะไรยังไงดีประกอบกับที่พระองค์เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ด้วยว่าต้องอุทิศ ถามว่าพระพุทธเจ้ารู้ไหมรู้ท่านรู้ตลอดหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพระองค์จะบอกไปเลยเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนกับพูดขึ้นลอยๆผิดวิสัยของพระพุทธเจ้า ก่อนจะทรงตรัสอะไรออกมานั้นน่ะพระองค์ต้องติตองซะก่อนต้องเป็นเหตุเป็นผล เมื่อมีเหตุพระองค์ถึงตรัส ไม่ใช่เห็นอะไรก็ตัดบอกตัดบอกเลยอย่างนี้ไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้านะครับอันนี้ผมอธิบายเสริมนิดนึงตามความเห็นของผมจะถูกผิดยังไงก็ขอรับไว้ พระองค์ต้องการให้พระเจ้าพิมพิสารน่ะประจักษ์ด้วยตนเอง ให้ได้ยินเสียงของเปรตนั้นก่อนเพื่อที่จะได้มาทูลถามพระองค์เองและเพื่อที่พระองค์เนี่ยจะได้โอกาสแสดงติโรกุฏกันทสูตรนี้ให้ไว้เป็นคติเครื่องเตือนใจแก่พุทธบริษัทบรรดาเหล่าอนุชนคนรุ่นหลังต่อไปนะครับเพื่อจะได้รู้จักการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พวกเปรตจึงเสียใจหนักครับหมดหวังมากตกดึกเนี่ยเลยมาร้องโหยหวนให้พระองค์ได้ยินหน้าสยดสยองอย่างนั้น พอตอนเช้ามากราบทูลให้พระพุทธเจ้าทราบพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกมหาบพิตรพวกเปรตนะเคยเป็นญาติของท่านเขารอท่านมานานเมื่อวานนี้มหาบพิตรถวายทานแล้วไม่ได้อุทิศบุญให้เขาจึงสิ้นหวังพากันทำเสียงแปลกประหลาดอย่างนั้นให้ได้ยิน พระเจ้าพิมพิสารก็โอ้ตายจริงข้าพระองค์ไม่รู้มาก่อน ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอกราบนิมนต์พระผู้มีพระภาคให้เสด็จมารับบิณฑบาตอีกในวันพรุ่งนี้เช้าเพื่อจะได้อุทิศทานให้พวกเปรตนั้นด้วยพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงรับ พอเช้าวันรุ่งขึ้นทีนี้พวกเปรตก็มากันเต็มไปหมดนะครับเหมือนเดิมเลยเปรตที่มานั้นน่ะในพระสูตรพรรณนาไว้ว่า มายืนอยู่ตามนอกผนังฝาเรือนบ้างอยู่ตามทางสี่แพร่งสามแพร่งบ้างอย่างนี้อยู่บ้านประตูก็มีบางตัวมีหนวดมีผมยาวรุงรังหน้าดำ อวัยวะต่างๆเนี่ยก็หย่อนยานผอมหยาบดำเป็นฐานมองมองดูเนี่ยเหมือนกับต้นตาลที่ถูกไฟป่าไหม้ยืนต้นตายอยู่ยังไงอย่างนั้นบางตัวเนี่ยถึงกับมีไฟแลบออกมาจากปาก คืออวัยวะมันแห้งสีกันจนร้อนร้อนแล้วก็เกิดเป็นไฟลุกขึ้นจากท้องแลบออกมาทางปากด้วยอำนาจแห่งกรรมอย่างนี้นะครับไม่รู้รสอย่างอื่นเลยนอกจากรสแห่งความหิวกระหาย ถึงจะมีข้าวน้ำบ้างก็ไม่สามารถที่จะกินได้เพราะว่าหลอดคอน่ะมันเล็กมาก หลอดคอเล็กยังไม่พอครับ ท้องดันใหญ่อีกบางตัวเนี่ยท้องใหญ่เท่าภูเขานะครับจะกินเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่พอต่อความหิวคิดดูแล้วกันบางตัวเนี่ยร่างกายแปลกประหลาดพิลึกพิกลเห็นแล้วเนี่ยก็น่ากลัวครับ พอจะได้กินบ้างเนี่ยก็คือได้ดูดเลียพวกน้ำเลือดน้ำหนองน้ำไขข้อพวกเนี้ยที่ไหลออกจากแผลหัวฝีที่แตกออกของกันและกันหรือว่าของพวกสัตว์อื่นๆบ้างพอได้ประทังความหิว เป็นอยู่ด้วยความยากลำบากมากเพราะอำนาจแห่งกรรมที่ทำไว้แต่ก่อน พวกเปรตเหล่านี้แหละครับก็ต่างมารอว่าวันนี้พระเจ้าพิมพิสารน่ะจะถวายทานอีกเราคงจะได้อะไรบ้าง พระผู้มีพระภาคก็ทรงบันดาลให้พระเจ้าพิมพิสารนั้น เห็นเปรตหมดทุกตัวเลยทีเดียวนะครับพอมาถึงพระเจ้าพิมพิสารก็หลั่งน้ำทักษิโณทกลง อธิษฐานว่า ขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของเรา ทันใดนั้นนะครับสระบัวก็บังเกิดขึ้น มีน้ำใสเย็นมีดอกบัวสีสันสดใสพวกเปรตได้เห็นเนี่ยก็พากันรีบวิ่งลงไปไปอาบไปกินไปดื่มแหมรอมานานแสนนานหิวน้ำขนาดไหนเนี่ยก็ไม่ได้กินสกปรกขนาดไหนก็ไม่มีโอกาสได้อาบน้ำเลยก็กินก็ดื่มกันอย่างหนำใจ หลังจากหลั่งน้ำทักษิโณทกแล้วเนี่ยท่านก็ถวายอาหารหวานคาวต่างๆครับแล้วก็ทรงกล่าวอุทิศให้อีกพอจบคำอุทิศทีนี้อาหารที่เป็นทิพย์ต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นครับสำหรับพวกเปรตเหล่านั้นก็พากันมาดื่มมากินจากที่ซูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเนี่ยก็เกิดมีผิวพรรณวรรณะเอิบอิ่มขึ้นมา ต่อจากนั้นพระองค์ก็ทรงถวายผ้าถวายเสนาสนะเป็นต้นอุทิศให้อีก ทีนี้เครื่องอลังการต่างๆมีผ้าทิพย์ยานทิพย์ปราสาททิพย์ที่นอนที่นั่งของใช้ต่างๆเนี่ยก็ปรากฏบังเกิดแก่พวกเปรตเหล่านั้นทั้งหมดเลย สมบัติต่างๆที่เกิดขึ้นแก่พวกเปรตเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอธิษฐานให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเห็นทั้งหมดนะครับด้วยพุทธานุภาพทำให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยดีใจปลื้มปิติมากว่าอ๋อเนี่ยเราได้ช่วยญาติของเราเนี่ยให้พ้นทุกข์พ้นภัยแล้วได้เห็นผลกันทันตาเลยทีเดียว พอฉันเสร็จเรียบร้อยพระผู้มีพระภาคเนี่ยก็ได้ทรงตรัสอนุโมทนาซึ่งคำอนุโมทนานี้ก็คือเนื้อความในติโรกุฏกันทสูตรนั่นเองครับ ในเนื้อความนั้นน่ะก็จะประมาณว่า ถ้าว่าปราชญ์พึงหาความสุขอันไพบูลย์เพราะสละความสุขพอประมาณไซ เมื่อปราชญ์เห็นความสุขอันไพบูลย์พึงสละความสุขพอประมาณเสีย พวกเปรตต่างพากันมายืนอยู่ตามฝาเรือนบานประตูทางสี่แพร่งห้าแพร่งบ้างรอรับข้าวน้ำและอาหารหวานข้าวต่างๆเป็นอันมากที่เขาจัดเตรียมไว้ถวายแด่สงฆ์แต่ก็ต้องผิดหวังน้ำตานองหน้า ด้วยว่าญาติของตนเมื่อถวายทานนั้นแล้วก็ไม่ได้อุทิศให้แก่พวกตนเลยเพราะอำนาจแห่งกรรมบันดาลให้ลืม บุคคลใดมีความเมตตาหวังจะอนุเคราะห์พวกเปรตเหล่านั้นก็พึงถวายน้ำและโภชนะอันสะอาดประณีตอันเป็นของควรโดยการแก่พระสงฆ์แล้วกล่าวอุทิศอย่างนี้ว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายขอญาติทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงความสุขเถิด และญาติผู้ละโลกนี้ไปแล้วเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันแล้วในที่นั้นเมื่อมีข้าวและน้ำเป็นอันมากย่อมอนุโมทนาโดยเคารพว่า เราทั้งหลายได้สมบัติเช่นนี้เพราะเหตุแห่งญาติเหล่าใด ขอญาติเหล่านั้นของพวกเราจงเป็นอยู่นานเถิดบูชาอันทายกทั้งหลายทำแล้วแก่เราทั้งหลายและทายกทั้งหลายก็หาไร้ผลไม่ ในเปรตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรมไม่มีโครัคกรรมไม่มีพาณิชยกรรมเช่นนั้นไม่มีการซื้อขายการแลกเปลี่ยนด้วยเงินผู้ทำกาลกิริยาละไปแล้วย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในเปรตวิสัยนั้นด้วยทานทั้งหลายที่ญาติให้แล้วแต่โลกมนุษย์นี้ น้ำฝนตกลงในที่ดอนย่อมไหลลงไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่ญาติทั้งหลายให้แล้วแต่มนุษย์ในโลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมฉันใดทานที่ญาติทั้งหลายให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลมาระลึกถึงอุปการะอันท่านได้ทำแล้วในกาลก่อนว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเราดังนี้ ก็ควรให้ทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว การร้องไห้ก็ดีความเศร้าโศกก็ดีความร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดีบุคคลไม่ควรทำเลยเพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละไปแล้ว ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้นก็ทักษิณาทานนี้แลอันท่านให้แล้วประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ย่อมสำเร็จโดยพลันเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เปรตนั้นตลอดกาลนานญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้วบูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ละไปแล้วและท่านทั้งหลายได้เพิ่มกำลังให้แก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว บุญไม่ใช่น้อยท่านทั้งหลายได้ขวนขวายแล้วดังนี้แล จบติโรกุฏกันทสูตร สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย